โอเค สวัสดีครับ พบกับผม นันทวัฒน์ BOM กับเกม ARK โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับไอ้ Allosaurus นะ ไอ้ตัวสัตว์ล่าเนื้ออีกตัวหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นตัวที่ เคลื่อนที่ได้คล่องตัวพอสมควรเลย เดี๋ยวจะมาจับมันกัน โดยจะมาจับเนี่ยบริเวณนี้แหละ แถวภูเขากิฟฟิน แถวภูเขานกกิฟฟิน นี่ไง มีอยู่3ตัว จริงๆมันชื่ออันโลใช่ปะแต่ผมชอบเรียกออโลนะ เพราะว่ามันชอบอยู่กันเป็นแก๊งไง มันชอบอยู่รวมๆกันนะออกัน หรือเรียกออโล มันเท่กว่า <laughs> นี่แหละ เนี่ยจะมีตัวจ่าฝูงตัวหนึ่งเห็นไหม เรื่องแสงเรื่องแสง ซึ่งเป็นตัวเมีย แต่ผมนี่แหละจะจับตัวเมีย เดี๋ยวจับตัวเมียนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามันมา ทำไข่ด้วยไง ไม่ใช่ดิ จะเอาไข่มันมาทำเป็นกิปเปิลด้วย เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาไข่มันนี่แหละทำเป็นกิปเปิลไปจับไอ้นกกิฟฟิน โอเค เริ่มกันเลย เอาไงดี ฆ่าอีก2ตัวเลยปะ เฮ้ย ยิงจากหลังนกเลยนี่แหละอะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน อ้าวอยู่ไหน หาเหลี่ยมดีๆก่อน มันมาเร็ว โอ้ ไม่น่าโดน ต้นไม้บังอีก ปึ๊บปึ๊บ ฝั่งนี้ดีกว่า น่าจะได้ เฮ้ย มันบินตามเรามาป่ะ สงสัยบินต่ำไป เดี๋ยวบินสูงๆหน่อย นี่ประมาณนี้น่าจะได้ มันตามเรามาอยู่ดีป่ะ เฮ้ย ไม่ต้องหรอก เดี๋ยว เสียเวลาลงไปยิงเลยดีกว่า ไม่ต้องใช้นกหรอก เดี๋ยวเคลียร์ลูกสมุนมันก่อนนะ เดี๋ยวผมหาที่จอดนกปลอดภัยปลอดภัยหน่อยนะเดี๋ยวต้องผมตาย ตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม รู้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแผนดีกว่า รอไปแถวริมทะเลดีกว่า มามามา ตามมาตามมา ยังไงตามมาไหมอ๋อนี่โอ้โหมองไม่เห็นมัน <laughs> เมื่อกี้มองไม่เห็น มาตอนไหนเนี่ยไม่รู้ตัวเลย ตามมาตามมา เอ้ยเหมือนไอ้กิฟฟินมันตามมาด้วยวะ พี่ตามมาทำไมพี่ผมยังไม่จับพี่ตอนนี้นะ ตามมาจริงด้วย ให้เคลียร์กิฟฟินกัน พี่อยากมีเรื่องนักใช่ไหมได้ได้ได้ ได้เลยพี่ได้เลยพี่ได้เลย โอ้ยกดผิดกดกระโดดอุ้ยดีไม่ตกเขา ไหนอยู่ไหนเนี่ย ไหนตัวอะไรเนี่ย อันนี้ลูกสมุนมันฆ่าก่อนฆ่าก่อน ฆ่าไปฆ่าไป ไอ้อีกตัวตายยังวะ ไอ้ตัวที่วิ่งมาเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว หรือผมฟันตายแล้วเนี่ย น่าจะฟันตายแล้วแหละ ลอยมาอยู่นั่นอยู่นั่น นึกว่าฟันตายแล้ว ยังไม่ตายนี่หว่าเฮ้ยลูกอยู่นิ่งๆหน่อยลูก พ่อเวียนหัวแล้วลูก stop เฮ้ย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  เรียบร้อย ลงมาลูกลงมา ไอ้ตัวจ่าฝูงไปไหนแล้ววะ มันไปใส่แล้วเนี่ย อ่ะนี่ไงใช่ไหม ใช่ไหม ไหน55เฮ้ยมันคนละตัวเปล่าวะ ไอตัวที่เรียกมัน85ไม่ใช่เหรอ น่าจะคนละแก๊งนะ น่าจะคนละแก๊ง ไม่เป็นไรสงสัยผมฆ่าตายไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้พวกแก๊งที่แล้ว มาเดี๋ยวมาเอาอีกแก๊งหนึ่งก็ได้ ผมไม่ค่อยเน้นเลเวลมันอยู่แล้วเพราะว่าผมจะเอาแค่ไข่มันแค่นั้นแหละ ไม่ค่อยได้ใช้มันไป สู้ใครหรอก โอ้โหทำไมข้างล่างมันดูวุ่นวายอย่างวะ อยู่ใส่แล้วเนี่ยอยู่ที่ใช่ไหมมันไปตีใครนะ มาเคลียร์ก่อน เคลียร์เองก่อนแล้วกันมา เฮ้ยทีละตัวดิพี่ทีละตัว เฮ้ยกลัวตีไอ้ตัวเอ้า ยังไงเนี่ย ฟีเมล85สรุปผมฆ่าไอ้แก๊งที่แล้วหรือไอ้มันตัวเดิมเนี่ย งงไปหมดแล้วโอ้โห รู้แล้ว มันสองแก๊งนั่นแหละโอ้โห สองแก๊งมารวมกันเลยเว้ย นี่มันสุสุรันหรือเปล่าเนี่ย สองแก๊งมารวมตัวกันเลย มาเดี๋ยวเคลียร์ไอ้ตัวที่เราจะไม่จับก่อนนะเดี๋ยวมันขวางทางเรา โอ้ยช้าว่ะเดี๋ยวตีเอาดีกว่า เดี๋ยวลงจากตัวลูกเราดีกว่าง่ายกว่า โอเค หยุดหยุดเดี๋ยวนี้อย่าซ่าน้องอย่าซ่า น้องไม่ใช่เป๊ปซี่น้องจะมาซ่าได้ยังไง นี่ตัวอะไรเนี่ย แหมวุ่นวายจริงเลยเคลียร์มันให้หมดก่อนนะ ไอ้ตัวอะไรอันนี้ตัวเมียเดี๋ยว ตัวตีไปโดนมันตายว่ะ เก็บมันไว้ก่อนตัวหนึ่งเพราะเราจะจำมัน อันนี้ใช่ไหมตัวเมียอีกตัวไปไหนแล้ว อีกตัวไปยังอ่ะ โอ้ยมันตามเราเร็วเว้ย ผมหาเหลี่ยมยิงไม่ได้เนี่ยถ้าผมยิงบนหลังนกเนี่ย เหลี่ยมนี้ได้ไหมมันตามไม่เลิกว่ะ จะเอาให้ได้เลย เอามาอยากตายมากนักใช่ไหมได้มา มา มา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  มาเหลืออีกตัวเดียวแล้ว ให้ลูกเราแทงไป ลูกเราจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวแทงไปก่อนนะลูกอย่าเพิ่งตาย เปลี่ยนมาเล่นเราแล้วเราไง เราไงครับยืนยิงเลยครับ ยืนยิงเลยครับ อยู่กับหลายตัวเก่งใช่ไหมครับ อยู่กับหลายตัวเก่งแล้วครับ แหมเรียบร้อย โอเคตัวเมียแหมนึกว่าผิดตัวอีก ได้แล้ว โอเค เออเว้ยได้เนื้อน่องพอดีเลย โอเคหยอดเลยหยอดเลย เดี๋ยวเน่าก่อน โอเคหยอดไป ส่วนใหญ่ไอ้ตัวที่มันมีออร่านี่มันเป็นตัวเมียใช่ปะ ถ้าที่ผมสังเกตดูนะ ไม่รู้ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเมียหมดเลยนะ ไอ้ตัวที่มีออร่าสีไอ้ส้มๆแดงๆน่าจะใช่นะ โอเค ตอนนี้ก็รอต่อไป โอเค ก็จับได้แล้วนะครับกับอัลโลซอรัส เย่เย่ โอเคใส่อาเลย ไหนดูค่าพลังหน่อยสิ เลื่อนมา 2,800 damage เท่าไหร่ damage 250 น้ำหนัก 500 โอเค ไปกลับบ้านกัน ไหนมี skill อะไรบ้าง เลื่อนขึ้นไม่มีอะไรเลื่อนลงไม่มีอะไร โอเคกัดได้อย่างเดียว ไปเลยเอามันกลับบ้านกัน ปิชปิชปิชพี่เตาไอพี่เตาพี่เตาว่าไง พี่เตาอื่นแล้วเนี่ย โอเค ไปยาวๆโอ้โหใช้ stamina เยอะเนี่ย ไอสัตว์ล่าเนื้อทุกมันก็น่าจะใช้เยอะแทบทุกตัวนะ stamina เนี่ย ไอพวกทีเล็กไอพวกกีก้าอะไรอย่างงี้แล้วก็อัลโล ใช้เยอะใช้เยอะ โอ้โหแล้วขึ้นช้าด้วยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเอามันนี่แหละมาเอาไข่มันมาทำเป็น kibble ไปจับ กิฟฟินนกกิฟฟิน ว่าตอนนี้ผมก็เวลเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวลืม เวล86แล้วเนาะ ก็กิฟฟินมันจับได้ประมาณตอนเวล85นะ85ขึ้น ก็ kibble ที่ไอ้ กิฟฟินมันชอบกินก็จะเป็นของอัลโลนั่นแหละนะ แล้วก็ kibble ของไอ้ กิฟฟิน kibble ของตัวมันเองมันชอบกิน โอเค เราจะเอามันมาเอาไข่มันมาทำกัน เอาไข่อัลโลมาทำเป็น kibble กัน โอเค เดี๋ยวผมว่า ผมให้มันตามผมดีกว่า เพราะว่า stamina มันลดเร็วเหลือเกิน เดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน โอเคนะ เดี๋ยวผมขี่นกไปดีกว่า ให้มันตามผมมา follow ไป โอเค มาถึงบ้านแล้ว แหมมาถึงตอนค่ำเลย โอเค stop ลูก stop เดี๋ยวไปนอนมันเช้าก่อน มันมืดเกินมองไม่เห็น โอเค เช้าแล้ว ปึ๊บ น้องอัลโลจูฟจูฟทดสอบพลัง เดี๋ยวจับมันมาได้แล้วเนาะกับอัลโลซอรัส เดี๋ยวผมจะเอามันไว้ ผลิตไข่ออกมาให้ผมนี่แหละ เพราะว่าผมจะเอาไข่มันไปทำเป็น kibble กิฟฟินนะ แล้วจะไปจับกิฟฟินกัน ที่จริงซื้อเอาก็ได้แหละ แต่ว่า ยังไงล่ะ ผสมเองไม่ได้ feel กว่าสำหรับผม เดี๋ยวค่อยซื้อแบบต่อแบบจำเป็นแล้วกัน จะใช้ kibble ออโลจับ ในการจับกิฟฟินไม่พอเดี๋ยวผมว่าจะซื้อเพิ่มอยู่เลย ก็ไม่ค่อยอยากจะใช้มากเท่าไหร่หรอกนะไอ้โต๊ะ save station เนี่ย โอเค สำหรับ part นี้ก็ ต้องจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วเนาะ ก็ถ้าเพื่อนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้า